สวัสดีครับผมหมอมาร์คพนาวันฟาร์มนะครับมาอัปเดตลูกไก่นะครับชุดนี้เป็นบิ๊กฟาสกับแม่หยกเพชรนะครับเป็นชุดน้องแดงเบเล่นะครับ ฟักยี่สิบแปดนะครับ เดือนที่แล้ว ประมาณสองอาทิตย์นะครับยังอยู่สี่ตัวนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้พี่จองยกคอกนะครับ เดี๋ยวได้ชมนะครับ นี่นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับทั้งสี่ตัวนะครับ แม่นี้มักจะให้ลูกครึ่งๆนะครับผู้สองเมียสองนะครับแต่เห็นแววตัวผู้แล้วนะครับ นี่ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวผู้นะครับงอนใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ แม่นี้ให้ลูกมีผลงาน ทุกคอกเลยนะครับ แม่นี้ก็มีพี่ที่สำนักงานนะครับจองยกคอกกับพาฝัน เป็นคอกถัดไปนะครับ เดี๋ยวรอแยกลูกจาก ชุดนี้ก่อนนะครับสักพักนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ